สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้ตามสัญญาค่ะดิฉันจะบอกว่าให้ ได้บอกไว้ว่าจะเอาสูตรวิ่งหลักร้อยบนนะคะเดินมา8งวดติดแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะรอบที่ผ่านมาก็ถูกก็ใช่ก็เข้าก็มานะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสูตรนี้ของเราเป็นอย่างไรนะคะสูตรนี้ของเราเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะทำสูตร เรียกว่าอะไรอ่ะ นี่นะคะถูกทุกสูตรมาทุกรอบ นี่ ตัวนี้งวดที่แล้วมันดับนะคะดับใน ดับหลักร้อยบน3สูตรนะคะมี1สูตรที่หลุด ชุดคู่หูคู่เฮงนะคะแต่ตอนนี้เขาหลุดครบทุกสูตรแล้วนะคะทีนี้เราก็จะยิงยาวกันแบบชิวเลยนะคะทุกท่านบอกเลยว่ายิงยาวแบบชิวๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะวิ่งหลักร้อยบนสูตรนี้3ตัวมา1ตัวจะเป็นเช่นไรงวดที่แล้วดิฉันเน้นให้ที่เลข9อย่างเดียว ก็เพราะว่ามันไปชนกับสูตรเลขหลักร้อยดับของดิฉันนะคะและพอทำสูตรนี้เสร็จเราจะไปดูที่ปักหลักร้อยบนนะคะไปดูที่ปักหลักร้อยบน แล้วก็ตามด้วย เขาเรียกอะไรเลขคู่คี่ร้อยบนนะคะ รอบที่แล้วสูตรคู่คี่ร้อยบนของเรานะคะเน้นที่4กับ8นะคะแต่ดิฉันตัด8ออกเพราะว่ามันไปชนดับไม่เป็นไรเรายืนในสิ่งที่สูตรของเราเคยมีคือเรายืนกรานไว้แต่ถ้ามันถูกมันมาก็ถือว่าฟันเปี้ยงแบบถล่มทลายเลยนะคะทุกท่านนะมาฝากคำเตือนนะคะคำเตือนก่อนอื่นนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆรับปีใหม่รับทรัพย์ปีใหม่ก้อนโตกันนะคะทุกท่านนะขอให้โชคดีค่ะ FC ท่านใดที่อยากจะเข้าไปดูชุดสรุปฟรีนะคะชุดสรุปฟรีก่อนใครก็เข้าไปใน Line ID นี้นะคะ นะ Line ID นี่ค่ะ เข้าไปใน LINE ID นี้ได้เลยนะคะ ท่านใดที่จะเข้าไปดูชุดสรุปฟรีๆก่อนใครเนาะเพราะว่าดิฉันจะโยน แม้กระทั่งมีทั้งพี่ไทยและพี่ลาวนะคะ ที่จะโยนเข้าไปให้ก่อนเวลาก่อนเวลาเลยแหละ เยอะเลยนะคะ จะได้หยิบจับไปใช้กันได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ลองเข้าไปดูไปชมกันนะคะ ท่านใดอยากจะได้ข้อมูลก่อนใครก็ไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ดูในชุดในกลุ่มนี้นะคะ Line ID @ac995 นะคะ แอดนำหน้าตัวนี้ก่อนนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกท่านนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เข้าไปดูฟรีๆกันได้เลยนะ มาเราจะมาดูมาชมกัน สำหรับ เลขวิ่งหลักร้อยบน3ตัวนะคะ8งวดติดติด โซนนี้ใช้หมื่นคูณ2 2คูณหมื่นบอก10บนและหน่วยบนคูณ2อ่ะ ซับซ้อนและซ่อนเงื่อนนิดนึงนะ7 2 14 10บน หน่วยบนคูณ2 2 8 16แล้วก็บวก9คงที่ อ่ะมาดูนะคะว่าได้อะไร4 6เป็น10 10บวก9เป็น19 9บวก7เป็น16ได้เลข6ค่ะ6บวก8ได้4 4บวก1เป็น5ได้6ได้4และได้5นะคะ มาดู16ตุลานะคะที่ฉันย้อนมาที่1ตุลาไปใช้16ตุลาคม059696เลขที่ออกก็คือ696ค่ะ ซึ่งหลักร้อยก็คือเลข6นะคะทุกท่านค่ะ เลข6 6ของเราก็มีให้เห็นให้มา ดีจังเลยเนาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ประเทศไทยดีจังเลยหนาวดิฉันชอบอากาศหนาวมันอยู่สบายหายใจโล่งดี ไม่ชอบที่สุดคือหน้าฝนฮะมันเฉอะแฉะ ไปไหนก็ลำบากเนาะ16ตุลาไปใช้1พฤศจิกายนนะคะไปต่อค่ะ2 50ได้0 0บวก9 2 6 12และบวก9คงที่ 0 9 2 9 10 11 11บวก9เป็น20ได้0 0บวก8ได้8 8บวก1เป็น9ค่ะ ได้0ได้8และได้9นะคะไปดูงวดวันที่1พฤศจิกายน2568รางวัลที่1ออก3 4 5 8 9 8 2ตัวล่างออก8 7 8 9 8ค่ะ ซึ่งหลักร้อยก็คือเลข8ตัวนี้นะคะ พี่8ก็มา พี่8ก็มาแบบหล่อๆเลยนะคะหล่อๆเลย มาดูกันต่อในรอบต่อมานะคะทุกท่าน1พฤศจิกาไปใช้16พฤศจิกายนนะคะไอ้ที่ย้อนให้ดูไม่ใช่เพราะอะไรนะคะเพราะว่าบางที FC ที่เข้ามาใหม่เนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ก็เยอะนะคะจะได้เห็นทิศทางการเดินของสูตรว่าชุดนี้ถูกจริงไหมนะคะ ไปต่อค่ะ4 2 8บวก9 8 2 16บวก9 8บวก9เป็น17 7บวก6ได้3 3บวก9เป็น12ได้เลข2วาง2บวก2บวก8เป็น10ได้0 0บวก1ได้1ค่ะ ได้2ได้0และได้1นะคะ หลักร้อย ดูท่าทาง มันช่างแตกต่างเนาะดิฉันเจอแบบนี้ดิฉันก็แบบคิดแล้วว่ามันจะมาหรือไม่เนาะ ตัวเลขมีแต่สูงๆทั้งนั้นเลย แล้วอยู่ดีๆมาตกฟุบลงมามี0มี1มี2แค่นั้นเอง ไม่มั่นใจแล้วนะคะแบบนี้นะคะไปดูกันต่อ16พฤศจิกา68 4 5 8 1 4 5พันนา เขาก็ยังอุตส่าห์ถูกนะ 1ก็1ค่ะ1มา ถือว่าโอเคนะคะ มาดูกันต่อในรอบวันที่16พฤศจิกายนนะคะ เอาง่ายๆคือได้อะไรก็อย่าทิ้งอย่าละเลยเป็นอันว่า เด่นนะคะเจอดับ ก็ใช้เด่นเป็นที่ตั้งแต่ก็ให้เบาไม่ต้องเต็มสตรีมนะคะไม่ต้องไปแบบ ฟาสอะไรแบบฟึดฟัดฟึดฟัดฟาส8เหมือนกับ รถเมล์สาย8ของกรุงเทพเนาะ ดิฉันอยู่กรุงเทพมา37ปีนะทุกท่านนะ แทบจะเป็นเหมือนบ้านตัวเองเลยที่ ต่างจังหวัดยโสนี่แทบจะไม่คุ้นชินกับใครเลยนะคะคุ้นชินเพื่อนอยู่ที่กรุงเทพมากกว่า5 2 10ค่ะได้0เหมือนเรามาเริ่มต้นใหม่เลยขนาดมาอยู่ที่บ้านเกิดนะคะ10บนก็คือเลข4ค่ะ5 2 10บวก9 04 0409ได้13ได้เลข3 3บวก8เป็น11ได้1 1บวก1ได้2ค่ะ ได้3ได้1และได้2เอาอันนี้ก็มาอีกแล้ว ดูเลขทำไมมันต่ำ มันจะมาอีกไหมคิดในใจ ทำแล้วก็คิดอยู่คนเดียวมาดู1ธันวา68 461252นะคะเลขที่ออก ก็ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเค ไปต่อค่ะ เลข2มาให้อยู่เด้อ1ธันวาไปใช้16ธันวาคมนะคะ2 6 12บวก5 2 2 2 4บวก9 5 2เป็น7 7บวก4เป็น11ได้1 1บวก9เป็น10ได้0 0บวก8ได้8 8บวก1เป็น9 0 8 9 16ธันวา68 7 6 3 8 9 8 8 9 5ค่ะไม่ใช่898อันนี้898อยู่ <laughs> วันนี้ ดิฉันลองย้อนดูนะคะทุกท่านนะลองย้อนดูแล้ว เอาจริงๆนะ หลักร้อยคือ8เขาออก3ตัวท้ายของรางวัลที่1นี้บ่อยมากนะซ้ำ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 คือซ้ำบ่อยนะทุกท่านนะไปลองสังเกตดูนะคุณย้อนนะคะคุณถ้าคุณมีสถิติเป็นปีอย่างเงี้ย ปีเป็นปี2ปีอย่างเงี้ยคุณลองย้อนดูนะ ถ้าคุณไปเจอตัวไหนที่แบบปะในใจก็จัดซื้อได้เลยนะทุกท่านนะออกจริงๆเป็นอะไรที่แปลกพวกเขาก็หยิบตัวเก่าๆมาออกเหมือนกันเนาะ อ่ะมาดูตรงนี้นะคะทีนี้ เดี๋ยวมาร์คให้นิดหนึ่ง เห็นไหม อากาศมันเย็นสงสัยอากาศเย็นนะคะต้องเรียกไปตากแดด มันเลยแห้งเนาะพวกหมึกซึมเนี่ย ไปต่อค่ะไม่รอแล้วเด้อ รีบมานะใครยังไม่ได้ขึ้นเครื่องไปด้วยกันมาดูเด้อมาดูมาดูมาดูมาชมเห็นไหมเนี่ย4 4ไอ้เลขหลักแสนก็เดินไปในลักษณะเดียวกันเนี่ย หลักหมื่นก็เป็น5เป็น4เป็น5เป็น6เป็น6อันนี้ก็5 5 5 5มาบ่อยมากเลยนะช่วงนี้3งวดติดแล้วนะคะ5มาเนี่ย <coughs> แล้ว5บน5ล่าง2บน2ล่าง8บน8ล่าง6บน6ล่าง7บน7ล่างกี่งวดแล้วฮะเนี่ย จะกี่งวดแล้ว ขอดูหน่อย6บน6ล่าง1 2 3บน3ล่าง3 4 5 6 7งวด ปกตินะเขาจะ10งวดถ้าบนล่างบนล่างเนี่ยถึงจะหยุด2 6 12บวก9เห็นไหมฮะ5 2 10บวก9 9 10 11 1บวก9เป็น10ได้0เฮ้ยได้ตัวเดิมอ่ะ เอาแล้ว9 2 18 8บวก2เป็น10ได้0 0บวก8ได้8 8บวก1เป็น9เจ้าประคุณลุนช่อง ได้089เอาแล้วเอาแล้ว089แล้วออกซะด้วยนะอันนี้ก็089ออกที่8อันนี้ก็089ก็ออกที่8รอบนี้8จะมาไหม8จะเดินข้ามปีไหมคะปีนี้ถ้า8เดินข้ามปีนี้ถือว่า limited สวยงามมากไม่มีวันสิ้นสุด โชคดีไม่มีวันสิ้นสุดถ้า8ในหลักร้อยออกนะวันนี้นะ ปี69โชคดีกันทุกท่านค่ะ ถือว่าเป็น limited ของ ปีเลยนะคะถ้า8มาหลักร้อยต่อ เลขวิ่ง ไม่ให้วิ่งวิ่งร้อยบนก็แล้วกันนะคะทุกท่านนะมันได้เขียนแล้ว3ตัวมาตัว งวดที่แล้วมาทั้ง8ทั้ง9เลยนะเนี่ยงวดที่แล้วมาทั้ง8ทั้ง9เลย ทำไมไม่ได้5 8 9ไปเลยเนาะ3ตัว3ตัวมาตัวเลยนี่ เดี๋ยวดิฉันจะทำสูตรนี้ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวทำสูตรนี้ให้ดูแป๊บหนึ่งสักครู่ เดี๋ยวเขียนก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงดูว่า เขาจะเป็นยังไง0xx 8xx 9xx เดี๋ยวเราไปดู นี่ค่ะ สูตรนี้ ที่คุณอารายาเคยขอมาตลอดว่าอาจารย์อย่าลืมสูตรนี้ อันนี้ทราบไหมคะว่างวดที่แล้วเราตัดได้ที่เลข0เลข3ตัดได้3แต่ผลที่ออกนะคะ ผลที่ออกก็คือ8 9 5 พันนะ3ไม่มาค่ะทุกท่านค่ะ ตัวที่ตัดไม่มา แต่มาตัวรองอยู่ตรงนี้ดิฉันก็ว่าอยู่ถ้าเกิด3ไม่มา15จะมาไหมมาคู่ไหมนะคะ แต่การผลปรากฏว่าตัวที่ตัดได้ไม่มา มาที่ตัวไม่ได้ตัดนะคะ ดิฉันก็คิดอยู่เพราะเลข5นี่เขาเป็นตัวตึงเลยนะช่วงนี้ มา5ค่ะ ถูกนะ สูตรที่1ถูกแต่สูตรที่2หลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ สูตรที่2หลุดนะ ไม่เป็นไร สูตรที่1หลุด เพิ่งจะหลุดงวดนี้แหละ แต่สูตรที่2ก็ยังเดินต่อให้เราได้เห็นได้ใช้อยู่ มาดูทีนี้รอบดีเดย์นะคะ รอบดีเดย์รอบนี้จะเป็นยังไง นะคะ สูตรนี้ใช้10ที่3บวกหน่วยที่4นะคะ หลัก10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่4 10ที่3คือเลข1ตัวนี้นะคะ10ที่3คือเลข1ตัวนี้10ที่3บวกหน่วยที่4 9บวก1เป็น0ว้าย ได้0นี่ทุกท่าน ว่ารอบนี้ได้เลข0ค่ะ รอบนี้ได้เลข0นะคะ1บวก9เป็น10ได้0 0นำไปบวก3ได้3 3บวก2เป็น5ได้3กับ5สูตรที่2นะคะ10หน่วยล่างบวกกัน5บวก2เป็น7 หน่วยที่2ก็คือเลข6นะคะ หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข6ตัวนี้เนาะ หน่วยที่2คือเลข6ค่ะ7บวก6เป็นเท่าไหร่เอ่ย7บวก6เป็น13 3บวก2เป็น5ได้ตัวเดิมได้ตัวเดิม ได้3กับ5อีกแล้วครับท่าน ตอนนั้นได้3กับ5มา5 1 4 5อันนี้ได้3กับ5ก็ได้8 9 5อ้าว พี่5มาแล้วงานนี้เอาทั้ง3 5ทั้ง2สูตรเลย ชนทั้ง2สูตรเลยค่ะ เหมือนรอบนี้รอบนี้รอบไหนรอบไหนรอบนี้ดูซิรอบนี้รอบไหน6กับ8ค่ะ6กับ8ชนที่6กับ8ทั้ง2ตัวแต่ตัวไหนจะมา น้ำหนักอยู่ที่เลข ชนทั้ง2ตัวคือ5กับ3ไปต่อแน่นอน3กับ5มาแน่นอน1ตัวแน่นอนนะคะทุกท่านนะ3กับ5มาแน่นอนนะคะตอนนี้ ถ้าเกิดหลักร้อยเป็น0 8 9แบบนี้ ดิฉันจะจับอย่างนี้ให้หน่อยดูได้ไหม จะเป็นไปได้ไหมนะคะ เอาขอเทียบก่อน ขอเทียบก่อนกันแล้วกันนะทุกท่านนะไม่อยากจะจับให้แบบสุ่ม4สุ่ม8จับแบบสุ่ม4สุ่ม8แล้วมันไม่มั่นใจ เอาแบบจริงๆจังๆไปเลยเนาะ เอาให้มันจริงๆจังๆไปเลยอยู่ไหนละเธอ อย่างน้อยเรามาเทียบชุดนี้ก่อนดีกว่า หลักร้อยนะ2 7 8 9มีชนตัวเดียวกับชนทั้ง8ทั้ง9เลยทุกท่าน ชนทั้ง8ทั้ง9เลยค่ะ พ่อ มีลูกค้ามามีลูกค้ามา <coughs> หลักร้อยชนที่8กับ9 0ก็มีนะ0ก็มีนะคะทุกท่านค่ะ0ก็มี แต่เหมือนว่ามันไปชนน่าจะเป็นดับหลักร้อยนะชนดับหลักร้อยคือเลข0นะคะ ใช่โอเคใช่ค่ะ ดับหลักร้อยเลข0ดับแน่นอนงวดนี้นะคะไม่ต้องห่วง0ดับค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ แล้วก็ส่วน3กับ5อยู่ด้วยกัน3กับ5ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมาในหลัก10นะคะอ้าวมี10เดินหลัก10อย่างเดียว หลักร้อยไม่มีหลักหน่วยไม่มี3กับ5อยู่หลัก10ค่ะเน้นที่หลัก10ได้เลยนะคะสำหรับ3กับ5นะ ถ้า3กับ5มาหลัก10เอ้า อู้มันไปทิศทางเดียวกันหมดเลยเด้นี่ ดิฉันมีเน้นให้อยู่ที่3กับ5ในหลัก10แค่นั้นเองนะคะ น่าจะชนในส่วน เลข6ตัวมาครบ3ตัวบนแน่ๆเลย นะคะ เดี๋ยวดิฉันหาก่อน หาแป๊บนึง นี่3กับ5ใช่จริงๆด้วยค่ะ หลัก10เน้นไปที่3กับ5ค่ะทุกท่านค่ะ หลัก10 3กับ5เราจะวางแบบนี้ถ้าคุณจะทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะรูดเลยก็ได้นี่ R8 R8 หลักร้อย 83x 83x แล้วก็ 85x 93x 95x นี่ค่ะ ตัวเลขที่ถูกเลือกแล้วถ้าเกิดท่านใดคิดว่าฉันชอบ0ไม่ได้เหรอหลักร้อยน่ะ 03x จัดไปค่ะ 0 0 05x ได้ค่ะจัดไปแต่อย่าซื้อเยอะมากเกิน ตามกำลังตัวเองก็คืออย่าซื้อเต็มสตรีมนะคะก็เน้นไปที่8กับ9ในหลักร้อยนะคะ ส่วน0นี่ก็คือติดปลายนวมไว้นิดๆหน่อยๆนะคะทุกท่านนะ อ้าวถ้าเกิดว่า หลักหน่วย หลักร้อยคุณจะชอบ8หรือชอบ9ก็คุณก็ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะคะทุกท่านนะ ชอบ8หรือ9ก็ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน นี่มัน8กับ9เนาะ แต่น้ำหนักน่าจะอยู่ที่8มากกว่า9แล้วนะคะทุกท่านนะ ดิฉันจะเน้นถูกหรือเน้นผิดไม่ทราบแต่ดิฉันคิดว่า น้ำหนักอยู่ที่8มากกว่า9หรือปีใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเปลี่ยนศตวรรษเปลี่ยนศักราชใหม่นี้ มันก็น่าสนใจนะ9น่ะนะคะ อ่ะ ลองไล่ดูหรือว่า เลขดับเราไม่ไปต่อในปีหน้านะคืออาจจะสะดุดอะไรสักอย่างก็ได้นะก็เป็นไปได้หมดใครชอบก็เอาไปใช้ได้นะคะถ้าเกิดว่า ในชุดนี้ชน ชุดนี้ไม่มี9นะคะทุกท่านขา ทุกท่านขา9ไม่มีค่ะ มีแต่เปียดค่ะมีแต่เปียด มีแต่เปียด จะเปียดมา834 838 854 858ไอ้ยะ แต้มมาดูซิแต้มมาดูซิชนอะไรเนี่ย838 8บวก8เป็น16 6บวก3เป็น9แต้ม9มีให้เห็นค่ะ อาจจะมาเบิ้ลนะอาจจะมาหามอีกนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่838โคตรสวยเลยนะทุกท่านบอกเลยโคตรสวยเลย838หรือว่า854 854 9บวก8เป็น17มีไหมเอ่ยโอ้มี นี่854ก็มี เข้าแต้ม858 8บวก8เป็น16 6บวก5เป็น11แต้ม1แต้ม1นะคะ858แต้ม1แต่อยู่ในตัวรองนะคะแต่เอาจริงนะคะใน4ตัวเนี้ย1 2 3 4 5 6ในชุดเนี้ยคือเขาคะแนนเท่ากันนะนี่ แต่น้ำหนักดิฉันให้ไปที่3ที่7ที่9มากกว่าเฉยๆนะคะ โอ้ยสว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 ย สวยงามค่ะ นี่นะคะ ไปในทิศทางเดียวกันขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยกันทั่วหน้านะคะทุกท่านนะ FC ช่องรวยทรัพย์นับล้านขอให้เฮงขอให้ปังกันทั่วหน้าค่ะ ท่านใดชอบตัวไหนหยิบไปใช้ได้เลยนะคะเน้นไปที่1 2 3 4โอ้มันมีตรงนี้คือมี8หางแต่เน้นไปตรงนี้ที่มันติดในชุดนี้ แล้วก็มาติดกับชุดนี้ของเราเนี่ย ก็คือชุดตรงนี้ เอง แค่ เน้นเข้าไปแค่เน้นแค่ อ่ะง่ายๆนะ ดิฉันจะเขียนให้ คัดออกมาอีกนะ8 3 4 8 3 8 8 5 4 8 5 8อันนี้คือ ชุดคัดนะคะ คัดเน้น และเน้นลงไปอีกนะคะเน้นลงไปอีกก็คือตรงนี้ ไปชนแต้มเด่น8 3 4 7บวก8เป็น15 7บวก8เป็น15ไปอยู่ตัวกันเลยนะคะ8อันนี้แต้ม7อันนี้แต้ม7ก็อยู่ตัวรอง8 5 8 8บวก8เป็น16 6บวก5เป็น11ได้เช่นกัน นะคะ แต่น้ำหนักอยู่ที่2ตัวนี้ น้ำหนักเด็ดๆเลย2ตัวนี้ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้แล้วแต่ใครชอบ ตัวเลขออกมาประมาณนี้นะทุกท่านนะ ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะทุกท่านนะคัดพิเศษเน้นนะคะทุกท่านนะ เน้นไป4หางนี้และเน้นลงไปอีกคือ2หางนี้นะ โชคดี มีความสุข รับทรัพย์ก้อนโตปีใหม่นี้นะคะทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ